เธอชื่ออะไรอะ
เราชื่อลิน
ลินลดาห้อง4/4ป่ะ
ใช่
เราแบงค์ธนพลวิริยากุล คนที่เธอมาแย่งทุนเรียนฟรีด้วย
แกเป็นนักเรียนทุนใช่ป่ะแกต้องใช้เงินคนอื่นมาออกเงินค่าเรียนให้แก
แกจะจ้างให้เรา ให้แกลอกข้อสอบเนี่ยนะ
คือกูโง่เว้ย แต่กูจ่ายได้
โรงเรียนแม่งโกงเราก่อนนะเว้ยพ่อเราต้องจ่ายค่าแป๊ะเจี๊ยให้ผอ.
มันให้โอกาสที่ดีกับลินมากกว่านะลูก
โรงเรียนหาเงินจากพวกเราได้ แล้วทำไมเราจะหาเงินจากโรงเรียนบ้างไม่ได้ เราจะส่งคำตอบให้ทั้งหมด13วิชาเราคิดคนละ 30,000 บาทเราจะใช้นาฬิกาในห้องสอบเป็นตัวบอกคำตอบเข็มวินาทีเป็นตัวแทนกขคง ถ้ามือขวาของเราขยับตอนที่เข็มวินาทีอยู่ที่เลขอะไร คำตอบก็คือข้อนั้น
ตรงนั้นน่ะทำอะไร
ผอ.จะยึดทุนเรียนฟรีของเธอ
ผอ.จะลงโทษพวกเราไม่ได้นะคะ
จะลองดูไหมว่าฉันทำได้หรือไม่ได้
รู้จักการสอบแทนปะถ้าน้องทำจะมีลูกค้าอยู่เยอะเลย
โกงข้อสอบมันได้เงินเยอะใช่ไหมลินแกสอนเราทำหน่อยดิ
ลูกค้าตั้ง800คนจ่ายให้น้องคนละ 50,000
พวกเราจะได้เงินหลัก10 ล้านเลยนะเว้ย
ที่พ่อยังยัดเงินให้ผมเข้าโรงเรียนได้เลยผมก็ทำอย่างที่พ่อทำไง
แต่โลกมันทำงานแบบนี้และระบบของมันก็เป็นแบบนี้
เป็นคนดีอ่ะมันอยู่ไม่รอดหรอก
นี่ยังไม่สำนึกอีกเหรอว่าตัวเองผิด
รู้ดิว่าทำไมจะไม่รู้อ่ะ
Follow me, follow me ทุกที่ขอบโลกแสนไกลจะพาเธอข้ามไป Follow me, follow me จะพาเธอหนีไปไหนก็ไป Follow me, follow me กันทุกนาทีให้มั่นใจ Follow me, follow me ทุกที่ขอบโลกแสนไกลจะพาเธอข้ามไป